Clap your hand five times. Dog. Dog. If I say dog, you clap your hand. If I say cat, you do like this and sounds. Okay?
Okay. Yes.
Ready?
Yes.
If you're wrong, if you're wrong, you have to stand up. อ่า
Tengok.
ถ้าทำผิดก็
อ๋อยืน
ยืนขึ้นอ่า Ready?
Yes.
Ready?
Yes.
Cat.
Meow.
Cat.
Meow.
Dog. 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 Cat. Ready?
Yes.
Cat. อ่าโอเค
ว่า
Stand up. Stand up. Stand up.
ยืนยืน
Iman, Iman.
อีมัน
Iman and Sharifi, stand up. Stand up. Stand up, you.
เมื่อกี้ทำแล้ว
Stand up.
Stand up.
อ่า แล้วก็ดูเพื่อน Look your friend.
ลูก
อ่า แล้วก็ดูเพื่อน ดูว่า ดูว่าใครทำผิด อ่า Sharifi stand up.
Jika ada dok.
Stand up dulu. Berkerumun stand up dulu.
Sharifi.
Mula di rasa.
อ่า แล้วก็ดูเพื่อนนะ ดูเพื่อน
Iya.
โอเค
Gambar tepi ni.
Ready?
Yes.
Ready?
Yes.
Cat.
Meow.
Cat.
Eh, salah. Ni, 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 ni salah.
Dog.
Tadi waktu.
Cat, cat.
Yeah.
Dog. Dog. Dog, dog. Dog. Cat, dog.
Yeah.
อ่า stand up.
Kita tu apa ni?
Kacau pula kau.
Ni, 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 ni.
Stand up, stand up.
Oh.
Okay. Ready?
Yes.
Cat.
Yeah.
Cat.
Yeah.
Dog. Dog. Dog, cat. Cat, dog.
Meow.
<laughs> อ่าโอเค Sit down, sit down.
Eh, kita ชนะ Eh, kita ชนะ
อ่ะวันนี้
ใช่
นะ เราจะขึ้น unit ใหม่นะ
คือเรื่องใหม่
Today we are in Unit five, Lesson one.
One
อ่า Let
Unit five lesson
you look together on the monitor. What is it? What can you see on the monitor?
Ooh.
What can you see? เห็นอะไรบ้างในนี้
เห็นสัตว์
เห็น
เสือ
นก
อ่า Lion and
Lion.
monkey, birds, and then
นะ
bear, and then turtle.
ฮะ
Turtle.
Not
อะไรนะ
อ่ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ
สัตว์
สัตว์และก็อ่า ลักษณะ
Nampak lah.
รูปร่างของสัตว์ว่าสัตว์แต่ละตัวนี่มีลักษณะพิเศษอะไรนะ
Nasi. Pak
บางตัวมีมีอะไร
Pi.
มีปีกนะอ่าบางตัวสัตว์ที่อยู่ในน้ำก็มีอะไร
Aduh. Hah?
อ่ามีข้างหลังมีอะไรอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
Pi. Pi.
อ่าตรงนี้อ่า
Pi. Gabung Aisyah.
ปีก
เดี๋ยวมาดู
Biar tak dengar suara.
วิดีโอ
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Ready, ready.
Camel.
Camel.
Dolphin.
Dolphin.
Ostrich.
Ostrich.
Tiger.
Tiger. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay.
ตัวดูปีตรง
Tiger.
Feather.
Feather.
Fin.
Fin.
Wing.
Wing. Okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay.
อ่ะทีนี้มาดูองค์ประกอบอ่ะมาดูทีละคำอีกทีหนึ่งนะมาดูทีละคำอีกทีหนึ่งคำแรก What is it?
แคม
Camel.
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 อ่า What does it mean camel?
กวางอูฐอูฐ
อ่าอูฐนะ
กวาง
camel.
No, no ya unta.
And then what is it?
Dolphin.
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 อ่า P H เนี่ยนะ fin fin dolphin.
Dolphin. Dolphin.
อ่าไม่ใช่ dolphin นะ dolphin
Dolphin.
อ่าต่อไป
Yeah.
อ่า
Five.
Spider.
Feather.
Feeder.
Feather.
Feeder.
Feather. อ่า What does it mean feather?
Feeder. คน
คน
ฮะ
คนไก่
คน
อ่าขนเป็นลักษณะขนเป็นขนไก่ขนนกแบบนี้ไหมขนนกขนนกได้ไหม
ได้
อ่าขนนกก็ได้เป็นขนที่มีลักษณะแบบนี้นะต่อไป
Fin.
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 อ่าเห็นไหมฟินเนี่ยคืออะไรดูภาพ What is it?
ก็ดู ก็ดูปลาฉลาม
Motor.
อ่าที่อยู่ข้างหลัง
ปลาฉลาม
ปลาฉลามใช่ไหมปลาอะไรอีกปลาอะไรอีกมีอันนี้
ปลา
ปลาโลมาใช่ไหมอ่าเขาเรียกว่าครีบครีบนะอ่าครีบ
กรีปลาโลมา
ต่อไป
Arch
Os
Orange
os
Ostrich
Ostrich.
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 Ostrich. What does it mean
Ostrich.
R
ostrich?
three
อ่านกกระจอกเทศนะต่อไป
T
Tail
Tail.
tail
Tail.
tail What does it mean tail?
Tail.
อ่าหางใช่ไหมหางหางอะไรก็แล้วแต่ที่มีหางนะเขาเรียกว่า tail
Tail.
อ่า cat
Cat.
has a tail. Dog has a tail
กระต่าย
นะ
Rabbit.
ต่อไป
Tig Tiger.
Tick.
Tiger
Tiger.
tiger อ่า
Tiger.
and then
Wing.
wing
Wing.
Wing.
wing
ปีกนก
Wing.
อ่า wing ก็คือ
ปีกนกปีกนก
ปีก
ปีก
ปีกอะไรก็แล้วแต่ที่มีปีกนะเขาเรียกว่า wing
Wing.
ปีกไก
อ่า wing
่ ปีกเป็ด
เคยได้ยินวิงแซบไหมคืออะไรวิงแซบ
เค เคเค
วิงแซบคืออะไรคือยามาม่าวิงแซบคืออะไรอ่าหนูหนูก็อยู่อเมริกาน่ะคืออะไรเร็ว
ยำไก่แซ่บ Rami menjual.
มาเซมาเซ
อะไร
อ่าวิงแซบนี่เนื้อหรือไก่
อ๋อ
เนื้อ
หรือปลา
เนื้อ
เนื้อเนื้อฮะ
เออ
Suka.
ที่เราไปซื้อก็ขอวิงแซบหน่อยวิงแซบ
ยอมนะอย่าใจเย็น
นะ
Berarti dia
ไก่ ป๊อป
supa dengan เนื้อya.
อ๋อแสดงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้อของ
ซุปเปอร์
รู้แต่ว่าไม่รู้
อ่าถามถามไหมครับเป็นไก่เป็นเนื้อหรือเป็นปลา
ไก่
เออวิงแซบ
โอ้ไม่ไข่
ลาฟอร์มไม่ค่อยได้ไปซื้ออ่ะเลยวิงแซบก็คือ
ข้าวโพด นะ
ไก่
ปีกไก่นี่ปีกไก่ที่เขาเอาไปคลุกผงอ่ะผงแซ่บๆผง
อืม บอหนู
Pakai hok ni
ผงเผ็ดๆแซ่บๆเปรี้ยวๆอ่ะ
tak boleh orang.
อ่าจะเป็นผงแบบนั้นนะก็เอาส่วนปีกกินแหน่กินแหน่ไปทอด
อ๋อ
แล้วก็ไปคลุก
อ่ะtu
อ่าไปคลุกเขาก็เรียกเขาก็เลยเรียกว่าวิงแซบ
Ah.
อ๋อ
Rupanya
จะ panggil ปีกไก่ปีกเอ
อ่าวิงก็คือปีก
Rupa
เป็ด
ไก่ ปอ
kita panggil
ก็คือ
ยปอ
ปีกไก่
ปีก
kakak pa pabika.
อ่าก็เอาส่วนปีกของไก่อ่ะไปทอดแล้วก็ไปคลุกกับผงอ่ะ
Rupa pantai kau.
อ่าเขาก็เลยว่าเรียกว่าวิงแซบบางบางทีบางคนก็กลายเป็นว่าเรียกผงนะผงวิงแซบไปเลยนะ
เคเคครับ
Kita panggil ปีกไก่
จริงๆแล้ว wing ก็คือ wing ก็คือปีกแปลว่าปีกนั่นเองใช่ไหม
Kita panggil ปีกไก่ไก่ ปีกไก่
อ่าถ้าเมนูวิงแซบจะไปซื้อเมนูวิงแซบก็คือเขาเอาส่วนปีกของไก่ไปทอดแล้วก็ไปคลุกกับผงเคยกินไหม
ครับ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  Paling
เค
อ่านั่นแหละแล้วไม่รู้จักชื่อไม่เคยคนอื่นสั่งให้หรือว่า
ย Kita panggil ปีกไก่
สั่งเอง
หรือว่าซื้อแบบไม่ได้รู้ชื่อ
Begitu ya benar. Nak sayang dia so.
มกะ ซงมกะซง
อ่า
Kena ปีก
โอเคไม่เป็นไรนะค่อยหาค่อยๆหาประสบการณ์กันไปแล้วกันนะทีนี้มาดูคำศัพท์
Wow.
แล้วก็อ่านตามนะดูซิว่าออกเสียงยังไงแต่ละคำ how to pronounce ออกเสียงยังไงนะ
Kita duduk mana dah ni?
Aku buka ibu lah.
สวยแล้ว
Practice together ฝึกฝึกด้วยพร้อมกัน
Hammer.
อ่าโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่
Hammer.
เสียงมัน
Oh,
Tiga lah
เสียงมันหาย
Uga, uga, uga,
No, no,
Camel.
no. Camel.
Hammer.
Camel.
Camel.
Hammer.
Camel.
อ่า
Dolphin.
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 Ostrich.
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 อืม
Ada dia buat.
Tiger.
Tiger.
อืม
Tiger.
Tiger.
อืม
Thai.
Tail.
Tail. Tail.
Tail.
Tail.
อืมสระเอนะ tail
Tail. You got tail pula.
Tail.
Feather.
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 Feather อ่าไม่ใช่
Feather.
feather นะ feather สระแอะสระแอะ feather
Feather.
Oh, yeah.
Fin.
Fin.
Wheel.
Fin.
Fin.
Wing.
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 Wing. Wing.
Wing.
Wing.
อ่าโอเค ทีนี้มาดูคำศัพท์ของเราอีกทีหนึงจำได้ไหมว่าอ่านว่าอะไรนะ Can you pronounce this, this word? อ่า what is it?
Tiger.
อ่า tiger. Together, one two three.
Tiger.
Tiger.
What does it mean?
เสือ
เสือ And then
Camel.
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 Camel. What does it mean?
Camel. อูฐ
อูฐอ่า
Dolphin.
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 What does it mean?
โลมา
ปลาปลาโลมา
อ่าโลมานะ ถ้าในพัฒในทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียน เราจะเรียกว่าโลมาเฉยๆอ่าไม่เรียกว่าปลาใช่ไหมเพราะว่าอ่าการแบ่งสัตว์หมวดหมู่สัตว์ก็จะแบ่งออกเป็นอ่าประมาณห้าหมวดนะมันจะมีสัตว์ปีกสัตว์บก สัตว์
น้ำ
สัตว์จำพวกปลา สัตว์เลี้ยงลูกด้วย
นมสัตว์เลื้อย
นม
นม
คลาน
สัตว์เลื้อยคลาน
อ่าสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมอ่าสัตว์บกก็คือสัตว์เลี้ยงสัตว์ไม่มีสัตว์บกนะ
สัตว์เลื้อย
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะสัตว์จำพวกปลาทีนี้ dolphin เนี่ยเวลามันออกลูก มันจะให้ลูกมันกิน
นม
กินนม ดังนั้น dolphin เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วย
เลี้ยงลูกด้วยนม
นมเหมือนกับคนเหมือนกับ ลิงเหมือนกับวัว เนี่ยจำพวกที่เขาเขาก็เลยไม่เรียกว่าปลาเรียกว่าโลมาเฉยๆนะโลมาอ่ะต่อไปคำนี้
Fin.
อ่านว่า
Fin.
Fin
Fin.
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 What does it mean fin?
ครีบ
ครีบครีบปลาใช่ไหมต่อไป
Tail.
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 What does it mean?
หางหาง
หาง หางต่อไป
Feather.
Feather.
อ่าเมื่อกี้ครูอ่าน feeder feeder ใช่ไหมไม่ใช่ feeder feather
Feather.
สระแอะนะ feather.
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 อ่าคือขนนกอ่า
Ostrich.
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 คืออ่านกระจอกเทศ
Wing.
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 คือ
ปีก
ปีกอ่า
Tiger.
อ่ะ what is it?
Feather. Feather.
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 Wing.
Wing.
Os-
Ostrich.
Tail.
Tail.
Tail. Dog.
Dolphin.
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 Fin.
Fin.
Tiger.
Tiger.
Camel.
Camel.
Camel. Feather.
Feather.
Feather. Wing.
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 Tak laku.
อ่า
Ah.
จำได้ไหม
ไม่รู้ดึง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 กูจะทำอะไรอ่ะ
เคลียร์ของ
ตัดต่อ
Upper. จับคู่อ่ะล่ะ
Apa situ tulis ni?
Test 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 มาริค่ะครูต่อซักครู
อืม
ต่อซักเขียนทีเนี้ย
Oh, nak nak
Kita je wagi pok ni ni wagi.
Mana kali kali staff ah. Tengok semua orang kalian. Mati lah nak คล้ายๆอยู่ก็อยู่tak ada tak hitam ni สีเทาใครชอบtak ni aku tengok dah สีเทา Tidak, hak ni cak hitam. Mana? Cak hitam.
Apa dia?
Tengok.
Apa tu alah tu alah. Alah. Apa tu? Eh, apa lebih ya? Ah.
Tadi.
ราคาเก้าสิบห้า aku kena raya ha.
Takut takut kita tengok supaya ngasih thai boleh tengok
Hak jawab apa pak?
tidak lah.
อ่าโอเค Ready?
Lupa lah.
อ่า this game is the matching อ่ะเดี๋ยวคุณจะแจก I will go, I will give you the the card The words here, and when you look your word, you, ha- you have to come in front of the class and give the picture that match with your word นะ
Okay.
Okay.
โอเค
Yes.
So look the word together
Yeah.
นะ Look the words together นะ
Yes.
โอเคอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดบุกแกอย่าเพิ่งเปิดหนูเดี๋ยวเดี๋ยวบุกคออยู่เอง
โอ้
เออ
Ah, ready?
Yes.
If you're ready, stand up and come to find your matching here. Ah, and and stand stand there, stand there. Ah, okay. The first one. First one. Ah, come on. First one. What is it?
Fin.
What does it mean?
ครีบ
ครีบ อ่า ครีบของปลานะ What is it?
Dolphin.
Dolphin. What does it mean?
โลมา
Ah, โลมา And you?
Wing.
Wing. What does it mean?
ปีกนก
นก And you?
Ostrich.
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 นกกระจอกเทศ
Ah, and you?
Tail.
Tail. What does it mean?
หาง
หาง And you?
นก
Eh? Cat? Camel.
Camel.
Ah.
ปู
And you? Fe- Feather.
Feather.
ขนนก And you? Thai?
Tiger.
Tiger. What does it mean?
เสือ
เสือ อ่า โอเค อ่า Put your card here. Put your card here. Put here. Put here. Put here.
Ni tak yang ni ni.
Hmm. Come on.
Tak mau balik lu. Susah dia tengok. แม่ครูไม่ก็เลยกินจ้ะ
Ah, okay. Second round. Second round.
อันนี้รอบที่สองอ่ะเนี่ย
Ah, stand up. Ah, Sharifi. Look, look.
Okay. อ่ะ All of you ready?
เนี่ยครู
Okay. อ่ะ
Ostrich.
อ่ะ Ready? Yes. อ่ะ The first one.
Wing.
Wing. What does it mean?
ปีก
Beak. And you?
Ostrich.
What does it mean?
นกกระจอกเทศ
อ่ะ And you?
Dolphin.
อ่ะ
โลมา
Camel.
อ่า
อูฐ
อ่า
Tiger เสือ
อ่า Fat.
Feather.
Feather.
Feather ขนนก
อ่า
Tail.
Louder. เดี๋ยว
Tail.
Tail.
Tail หาง
อืม
Feet.
อืม
โลมา
อืม ไม่ใช่ ครีบ
ครีบ
อ่า ครีบของมันไม่ใช่โลมานะไม่ตัวโลมาอ่าโอเค ทีนี้อ่า your exercise your exercise อ่า do exercise together อ่า ตามตามแบบหัด